ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junior E G R อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะมารีวิวปืน BB gun ครับผม ที่ซื้อมาใหม่ที่ว่าลงคลิป short วิดีโอใน YouTube ไปแล้วนะฮะก็จะเห็นว่าเป็นอะไร โอเค เดี๋ยวเอามาให้ดูเลย นี่ มีการแต่งภายนอกไปนิดหน่อยนะฮะ ก็จะเห็นความแตกต่างจากปืนเดิมได้เลย โอเค อันนี้จะเป็น E N C Glock สามสิบสี่ Silent Arm นะครับ นี่ Glock สามสิบสี่ Silent Arm จะเป็นรหัส ec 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 ec-1203 นะครับ ของ E N C ค่ายจีน อันนี้จะมาเป็นล็อตที่ สอง ล็อตแรก สามสิบสี่ ตัวแต่งของเขาจะเป็นสไตล์ของ Taran Tactical นะอันนั้นผมไม่ทัน โอเค รอบนี้ก็เลย ต้องทันตัวนี้ให้ได้นะฮะ Silent Arm ตัวนี้จะเป็น John Wick ตัวนี้จะเป็น Silent Arm ก็ทดแทนก็ได้อยู่ โอเค นี่ดูภายนอกก่อน เดิมๆมาก็เดี๋ยวพูดของเดิมก่อน ของเดิมจะเป็นลำกล้องทองอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูของเดิมที่ผมถอดไปก่อน นี่เลยจุดเด่นเขาลำกล้องทองที่มีการปาดเนื้อลำออกไป สามด้านเลย ด้านบน ด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยปาดแบนๆไป แล้วก็จะมีการเซาะร่องเป็นโลโก้ เห็นหรือเปล่า โลโก้ตัว S ในกล่องสี่เหลี่ยมกับ เก้ามิลลิเมตร แต่อันนี้เป็น BB gun ก็จะใช้ หกมิลลิเมตร ก็จะมี SAI ใส่ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เช่นกันบนลำกล้องจะมี SAI นี่นะฮะ ลำกล้องตัวนี้สีทองเป็นทองโครเมียม ไม่ใช่ทองพ่นหรือ พี วี ดี อะไรทั้งนั้นฮะ เป็นโครเมียมเงาๆเลย นี่ที่เห็นเป็นรอยๆอย่างนี้ก็คือผมเอาแปรงลวดขัดดู ก็ออกเหมือนจะไม่ออกเลยเนี่ยนี่ขนาดแปรงลวดนี่เลยนี่คือของเดิมของเขานะครับ แล้วก็ไกหลอดเดิมของเขาก็จะเป็นสีดำอย่างนี้เลย ตอนนี้ถ้าเห็นถ้ามองเห็นนะครับ มันจะผิวมันจะแบบว่าไม่ใช่เรียบเป็นเส้นตรง แต่เป็นแบบเหมือนแบบเหมือนเขาเจียด้านข้างให้เป็นวงกลมนะครับเหมือนหมุนเจียครับก็จะไม่ลื่นมาก ก็จะมีความขรุขระเกิดขึ้นนิดนึงนะก็ผมก็เปลี่ยน เปลี่ยนตัวแกนนะ เปลี่ยนตัวแกนมาใส่แกนเงินของ สามสี่ ตัวเก่าผมมันจะลื่นกว่า โอเคมาดูที่ตัวปืนกันก่อนก็เป็นของ E N C ชูโรงของเขาเลยคือความลื่นของสไลด์ปล่อยผมปล่อยเบาๆนะอ่า ตัวชูโรงคือความลื่นของสไลด์แม้กระทั่งตอนขึ้นขึ้นง้าง hammer แล้วแล้วก็ดึง ก็ยังไม่มีการติดขัดอะไรเกิดขึ้นนะ ลื่นมาก นี่คือตัวชูโรงของเขา โอเค เดี๋ยวผมถอดแยกชิ้นบนชิ้นล่างก่อน ให้จะได้เห็นว่า ทำอะไรไปบ้าง บนก่อนแล้วกัน จุดเด่นเขาเลย ตัวนี้ ก็จะมีก็จะเป็น สไลด์สามสิบสี่นะฮะ ก็จะเป็นการเซาะร่องกัดลายเป็น ลายของ Silent Arm นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นสีดำด้านเดิมๆมา ที่เห็นเงาๆนี่ก็คือผมเอาวีนอนขัด ขัดเงานี่เลยใช้ grinder ขัด นี่ฮะ ก็จะมีการเป็นก็จะกลายเป็น two-tone ไปเลย นี่ แต่มีข้างหลังที่ยังไม่ได้ขัดตรง checker ตรงนี้ นี่ฮะ ได้ขัดเงาไป ก็จะสวยขึ้นแล้วปืนจะดูมีมิติมากขึ้นฮะเวลาโดนแสงโดนเงาก็จะแบบว่า มีเงามีด้านปนกันไปนะฮะจุดอื่นก็จะปล่อยด้านไปเลย โอเค ก็เขาจะกัดลายเป็น Silent Arm ก่อนนั้นเนี่ยสาม ก่อนนั้นเนี่ยสามสี่ตัวแต่งอ่ะ จะมี ของ ดับเบิลยู อี จะมาเป็นตัวแรกเลยของไต้หวันกับจีนนะละแวกนี้ ดับเบิลยู อี จะมาเป็นตัวแรกเลย ก็จะออกมาแนว Silent Arm แต่ว่า มันจะเป็น สัญลักษณ์อะตอมกับอ่า checker เป็นลายแบบเกล็ดมังกร นะเกล็ดปลาเกล็ดมังกรทั่วไปหมด อันนั้นก็สวยแต่ สูงงบสูงเกินไปแล้วผมยังไม่มีงบเนี่ยก็ราคาสูงมาก ก็ ไม่สูงมากหรอกแต่ผมยังไม่มีงบช่วงนั้นนะยัง ไม่ได้ทำงาน เลยโอเค ตอนนี้ guide rod นี่ก็จะใช้ guide rod ของ ดับเบิลยู อี ที่ผมขัดจนมันเรียบแล้วก็ปัดเงามาแล้วฮะ เพื่อความลื่นของเขา ก็จะลื่นช่วยได้เยอะ แล้วก็ ลำ ลำสีเงินนี่จะเป็นลำ ดับเบิลยู อี นะฮะที่ผม ทำการอ่า fix barrel อะไรไว้แล้วนี่ฮะ ข้างนอกข้างในเลย ได้ทำการ fix barrel ไว้แล้ว ถือว่า เป็นลำที่ผม เซตไว้แล้วก็ทำให้ปืนมันแม่นขึ้นฮะ ของเดิมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ของเดิม ว่าดีไม่ดีสู้อาร์มี่ไม่ได้ เพราะว่ามัน ยาง hop มันไม่ใช่เขี้ยวแบบสองข้างเหมือน อาร์มี่หรือ ดับเบิลยู อี แต่ยาง hop มันเป็นแบบเรียบๆเลย ตอนผมอ่า ส่องดูมันจะเรียบๆตรงๆลงมากดลูกกระสุน แต่ของ ดับเบิลยู อี Army มันจะเป็นเขี้ยวสองข้างจับกระสุน ซึ่งมันทำให้ กระสุนจับได้ดีขึ้น ความแม่นยำก็จะดีขึ้น อันนี้ผมก็ได้ set up ไว้แล้ว ไม่ได้ขยับอะไรเลย นะฮะ ก็จะเหมือนเดิมตอนนั้น โอเค เมื่อกี้ก็พูดนี้ไปแล้วเนี่ย ก็อันนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งเพราะมันหนัก มันหนักกว่า อันนี้ก็จะเบากว่า แต่หนักกว่าดียังไงก็คือมันอยู่ลำกล้อง มันอยู่ปลาย มันอยู่ ปลายกระบอก มันถ่วงให้ มันถ่วงให้ ไม่ให้ปืนกระดกขึ้นเยอะ ถึงแม้จะเป็นบีบีกันกระดกนิดเดียว แต่ว่า ใส่เข้าไปอีกก็จะช่วยลดลงได้ประมาณหนึ่งนะฮะ โอเควางกัน ต่อไปก็จะเป็นที่ สไลด์ของเรา สไลด์นี่พูดถึงไปแล้วว่าผมทำอะไรไปแล้ว แต่ว่า พูดอีกอย่างหนึ่ง ก็คือจะมี ศูนย์หน้าศูนย์หลังที่แยกมาจาก Glock สามสิบสี่ ตัวเก่าของผม ก็คือจะเป็นศูนย์ Combat Sight นะฮะ ด้านหน้าจะเป็นแบบ fiber optic หนึ่งแท่งอย่างนี้ ใส่เป็นสีแดงไว้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบดำทึบเลย ก็จะมีลายกันแสงสะท้อน ก็จะมีลายกันแสงสะท้อนมาให้ เป็นซ้อนรองเป็นลาย แล้วก็เปลี่ยนสกรูตัวใหม่เป็น สกรูสแตนเลสอย่างนี้ฮะ นี่สีเงินเงินนี้เลย สกรูเดิมมันหัวบานไปหมดแล้ว ก็เลยเปลี่ยนใหม่ซะเลย นะฮะ โอเค ต่อไปข้างใน ก็จะเป็นของเดิมแต่ว่า ของเดิมมาผิวมันจะหยาบมาก ดูฮะดูความแตกต่างมัน เห็นไหม ตัวเนี้ยก็จะด้านๆไปเลย มันจะค่อนข้างสาก แล้วก็ ตัวนี้ด้านข้างนี่พวกที่ว่าต้องไปกด hammer กด สะพานไกกดตัวรถ รถอ่ารถเข็มแทงวาล์วเข็มตอกวาล์วผมก็ตัดเงาให้หมดเลยใช้วินนอนปัด ก็จะเงาเงาวับๆอย่างนี้ ช่วยทำให้มันลื่นขึ้นด้วยตอนดึงสไลด์ ตอนดึงสไลด์แบบเพื่อ ง้างง้าง hammer ของเขาฮะ นี่ แล้วก็ ตัวที่ว่า อยู่ติดกับลูกสูบผมก็ทำไปเหมือนกัน แต่ก็ยังทำไม่ได้ดีมาก แต่มัน ลื่นขึ้นแล้ว ลื่นขึ้นกว่าเดิม เพราะงานเดิมมาค่อนข้างจะหยาบหยาบพอสมควรเลย นะฮะ เก็บงานมาไม่ดีด้วย คางสไลด์จะมีการปาดออกไปด้วยฮะ ไล่เบา ก็ไล่เบาแบบเต็มพิกัดเลย สไลด์เดิมก็จะเบากว่า แต่ผมมาเพิ่มน้ำหนักตรงที่ว่าลำกล้อง ว่าลำกล้องมันอยู่นิ่ง สไลด์มันวิ่งนะก็เลยชดเชยกันไป เวลาสไลด์มันถีบมา ก็จะนิ่งมากปืน เวลาเรายิง double tap ก็จะ หาศูนย์ง่าย ถึงแม้มันจะเป็น บี บี กัน นะฮะนิดๆหน่อยๆมันก็ส่งผลได้เหมือนกัน เอา step แบบความรู้มาจากปืนจริงประมาณนึงนะฮะ ต่อไปเป็น เฟรมมัน แต่นี่จะเป็นวัสดุ เอ บี เอส ทั่วไปเลย ทุกค่ายเขาใช้ เอ บี เอส กัน ก็ ตัวเฟรมผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย คือปล่อยเดิม ปล่อยเดิมไปเลย เพราะว่าค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว รางสไอ รางสไลด์ด้านหน้านี่ก็จะมีความหนาพอสมควร ด้านหลังก็หนา แต่ว่า สิ่งที่ผมเปลี่ยนก็คือ เอ้ย ไม่ใช่สิ สิ่งที่ผมทำไปก็คือการขัดเงาชุดลั่นไกทุกชิ้นฮะ ตั้งแต่เข็มตอกวาล์ว ตัวรถเข็มตอกวาล์ว hammer ตัว เขาเรียกว่าอะไรดี ตัว อ่า มันจะเป็นแบบ นี่ฮะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรตุ้งติ้งตรงเนี้ย อืม แล้วก็ แล้วก็ตัวปลายของ สะพานไกก็จะมีการปัดเงาไป แทบทุกทุกส่วนเลย ก็จะมีการปัดเงาไปทุกส่วนเพื่อให้มันลื่นขึ้น ก็อย่างที่บอกเหมือนกับไอ้โครงสูบมันมาค่อนข้างจะหยาบมาก ก็เลยทำการปัดเงาไปเลย เพื่อให้มันลื่นขึ้น การยิงมันจะได้เสถียรมากขึ้นนะฮะ โอเค ต่อไป มาข้างๆก็จะมีปุ่ม ปลดสไลด์ก็จะเป็นแบบ หัวเพชรอย่างนี้ นะเป็นหัวสามเหลี่ยมหรือหัวเพชรแล้วแต่ใครจะเรียก เนี่ย เพื่อเป็น ก็จะ ใช้งานได้ง่ายเพราะมันนูนขึ้นมา เวลาเราหาเราก็จะสะกิดลงไปเลย แต่ข้อเสียก็คือเวลาเรากริปปืน เวลาใครกริปสูงเนี่ยนิ้วโป้งมักจะไป โดนกับตัวปุ่มปลดสไลด์ ก็จะทำให้เวลายิงนัดสุดท้ายแล้วสไลด์ไม่ค้าง มันจะยิงแก๊สเป่าไป นะฮะเวลาแข่งเวลาลงสนาม โอเค ต่อไปตัว ด้ามตัวแบบว่า handle เราก็จะเป็น เป็นเขาแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบว่า จะพูดเลย ตัว ที่จับของเราก็จะมีการทำเป็น ผิวแบบขรุขระขึ้นมา แต่ไม่ได้หยาบมากแล้วก็ไม่ได้ลื่นจนเกินไปฮะกำลังดี จับค่อนข้างจะถนัด แล้วเขาก็ทำแบบทำรอบเลยฮะ ตรง finger groove เขาเรียกว่า finger groove แต่ผมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดี ตัวแบบติ่งร่องนิ้วตัวเนี้ย ก็ ทำเป็นลายขรุขระเหมือนกัน กงไกก็จะมีการปาดเว้าขึ้นไป มากไหม ไม่ค่อยมาก อาจจะเท่าเดิมเลย นะ ใต้กงไกก็จะนี่ฮะ ผมอาจจะต้องไปปาดเพิ่มอีกเพื่อให้มันจับได้สูงขึ้น ให้มันมีที่วางนิ้วก้อยได้มากขึ้น ยังมันมีที่อยู่นิดนึงแต่ว่าผมไปนิ้วผมไม่สามารถไปถึงตัวผิวของ เอ บี เอส ได้ แล้วก็จะมีการปาดใต้กลไกนี้ ออกไปอีกไล่เบาแล้วก็ grip ได้สูงขึ้นเหมือนกัน การ grip สูงขึ้นก็คือจะทำให้ มือเราใกล้ลำกล้องมากที่สุด เวลามันถี่มันจะได้คุมง่าย ด้านหน้าก็จะมีตัว checker ตัวนี้ด้วย ทำไว้เอาไว้แบบว่าวางนิ้วโป้ง นะ ก็ ก็ดีไหมดีกว่าไม่มีแล้วกัน ไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีกว่าไม่มีแต่ว่าถ้าว่าเราไปปาดแบบเฉียงลง ปาดเฉียงลงไปอย่างนี้นิดนึงก็จะมีพื้นที่ในการวางนิ้วได้เยอะขึ้นฮะ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วอันนี้ถือว่าดีแล้วที่ว่ามีมาให้ ถือว่าดีแล้วที่มีมาให้นะฮะ ครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็บอกแม็ก อ๋อใช่เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ก็จะมีโลโก้ Silent Arms เหมือนกันนะฮะของเขาเลย ก็ บอแม็กก็จะเป็นบอแม็กทรงของ Septec ตัวเป็นทรงของ Septec ของ Glock Gen ห้า แต่ว่า มัน ทำ โคลนมามันเลียนแบบมาจาก ตัวนั้นแล้วก็มาทำให้มันใส่กับ Gen หนึ่งถึง Gen สาม ได้ไอ้ Gen หนึ่งถึง Gen สี่ ได้ นะฮะ โอเคตัว Gen ห้าก็จะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นสำหรับตัว Gen หนึ่งถึง Gen สี่ ก็ต้องมีการ ปาดตรงร่องข้างในนี่อีกนิดนึงเพื่อให้มัน ใส่เข้าไปได้ เพราะมันยังติดอยู่มันทำให้อ่าตัวบอแม็กเพเยอแต่ผมหาตัว หัว glider ที่สำหรับขัดไม่เจอโอเคผมเลยไม่ได้ทำก็ มีการ ขัดขอบขอบข้างในให้มันบานออกนิดนึงเพื่อให้มันหลบ ส้นแม็ก นะฮะ ส้นแม็กแต่ง โอเค ให้มันหลบส้นแม็กหน่อยก็จะช่วยได้ประมาณนึงก็จะไม่มีการติดขัด เนี่ยไม่ต้องออกแรงเลย คือ แค่นี้เอง ไม่ต้องถึงขั้นตบแบบว่าต้องตบหรือว่ากดกดเข้าไปลึกๆนะฮะไม่ถึงขนาดนั้น โอเคตัว body ก็จะประมาณนี้ด้านล่างก็จะสามารถใส่ไฟฉายได้ซึ่งผมไม่ใช้ไม่ใส่หรอก นะฮะโอเคประกอบให้ดู อ้ออีกอย่างหนึ่ง ปัญหาที่เจอกับกระบอกนี้ก็คือตัว ถอดสไลด์นี่ฮะ สปริงมันแข็ง สปริงแข็งมากแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว เฟรมมัน ตัวเฟรมมันสูง ทำให้ตัวปลดสไลด์มัน โผล่มานิดเดียว นะให้ดูตัวอย่าง มันแทบจะจมลงไปเลย เมื่อเปรียบเทียบของ Army Army เนี่ยเห็นชัดไหม Army มันจะทำให้สูงขึ้นมานิดนึง เราสามารถใช้มือกดอย่างนี้ได้เลย นะกดนี้ก็ตามเลย และสปริงไม่แข็ง แต่ตอนนี้ทำแบบ Army ไม่ได้นะ ลื่น จุดสัมผัสมันน้อย ต้องใช้เล็บในการดึง ทำให้เล็บแตก เล็บผมไปละ <laughs> โอเค ก็จะลำบากนิดนึง ก็ หาขัดให้มันลงลึกเข้าไปอีกก็ได้ นะแล้วก็เปลี่ยนสปริงมันหน่อย หรืออาจจะไม่เปลี่ยนแต่ว่าขัดให้มันลงลึกไป จะได้จับให้มันแบบเต็มนิ้วแล้วก็สไลด์ลงมาได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ข้อเสีย แล้วก็จะมีผลกับลำกล้องเดิมเขาด้วย เดี๋ยวผมถอดให้ดู ตอนแรกผมจะใส่เป็นลำกล้องทอง แต่ว่า เงาเงาไปผมไม่ชอบ เพราะว่าผมไม่ชอบสีทองอยู่แล้วด้วย อันนี้ลำเดิมนะฮะ จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่เจอมาเลย นี่เข้าเลยนะ ดึง นี่ปกติ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรหรือเปล่า สปริงไก่ นี่นะมาดึงปุ๊บ ปกติใช่ไหม สามารถ มือผมไม่ได้ไปยุ่งกับไอ้นั่นนะนี่เห็นปะ ถ้าใครที่ซื้อมาแล้ว เจอปัญหาอย่างนี้ เวลายิงแล้ว เวลากดยิงแล้วสไลด์กลับแล้วมันพุ่งไปข้างหน้าก็ เช็คตัวนี้ก่อน ดึงสไลด์กลับมา เอานิ้วกดไปที่ลำกล้อง แป๊ก ปกติ ก็นี่ก็อาจเป็นข้อเสียของเขาอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็จะมีอยู่ สองสาม อย่างข้อเสียเขา สปริง จะพูดว่ากี่อย่าง สี่อย่าง ตัวพวก ภายในมันค่อนข้างหยาบจุดที่ว่าต้อง รับแรงเสียดสีหรือเคลื่อนไหว อย่างเช่นพวกชุดลั่นไกกับ housing ของ housing ของลูกสูบ นะฮะ แล้วก็จะมีแค่ แล้วก็จะมีอ่าสปริงตัว ล็อกสไลด์ สปริงตัวถอดสไลด์แข็งกับเนื้อพลาสติกสูงเกินจน จับตัวปลดสไลด์ไม่ได้ นะฮะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เปลี่ยนลำมาเป็นลำ ดับเบิลยู อี นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร ดึงคือติดเลยนะ คอแล้วไม่ได้ ก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็ผมจะแต่งเป็นแบบดำเงิน ตัดมีแดงมาแดงสีแดงมาแซมนิดๆหน่อยๆ ก็จะอาจจะเปลี่ยนไก เป็นไกแต่งสีเงินแล้วก็ ลิ้นแดงไปเลย นี้น่าจะเท่ อ๋ออีกอย่างเลย ไกนี่อีกข้อดีของเขาเลย ตัวลิ้น ลิ้น safe ลิ้น safe ของเขาเนี่ย คือ ที่มันดีดมามันไม่ใช่แบบเป็นแหนบพลาสติกแต่เป็นสปริงนะฮะเขาใส่เป็นสปริงมา เราเลยสามารถใช้ตัวนี้ได้นานๆเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องสปริงหัก อันเนี้ย แหนบแหนบมันหักไปแล้วแหนบพลาสติกของเขานะฮะ กดยังไงก็ติด โอเคนี่ก็เป็นข้อดีของเขาแล้วนะอืม ก็ ข้อดีของเขาคือถูกได้สวยมาแล้ว อะไรนี้ ถูกและสวย สไลด์ลื่น คือความ ความน่าเชื่อถือก็ค่อนข้างจะสูงด้วย นะถึงมันหมดเร็วขนาดนั้น นะความน่าเชื่อถือเขาสูงด้วย ก็ นี่ก็ ข้อเสียก็จะมีความหยาบของ ชิ้นส่วนภายใน แล้วก็การผลิตบางจุดที่ ใส่มามากจนเกินไปนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ข้อดีเขาคือมันลื่น แล้วแมกกาซีนเขาก็จะมาประมาณนี้เหมือนน่ามันจะเป็นของ Gen ห้าละมั้ง เออ นี่ฮะ มาด้านๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ กระบอกนี้ก็จะ ค่อนข้างสวยมาแล้ว ค่อนข้างสวยอยู่แล้วก็ อาจจะต้องแต่งเพิ่มนิดหน่อยอย่างถ้าใครจะลงแข่งก็เปลี่ยนไกสะพานไก ภายในมันก็ค่อนข้างจะดีอยู่ ก็ลองเปลี่ยนไกกับสะพานไกไปเล่นก่อน แล้วก็ดีไม่ดีก็ปุ่มปลดแม็กไปด้วยเลย พร้อมเลย นะครับ พวกท่อนอกท่อในบางทีใช้ของเดิมไปก็ได้แต่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแบบ ยางครอบให้เขาก่อน ก็จะดีขึ้นหน่อย นี่ผมเปลี่ยนเป็นของเดิม ดับเบิลยู อี เลย มันดีอยู่แล้วนะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาก fix barrel ไปแล้วด้วย ก็ ดูภายนอกก็แบบ สไลด์ two-tone อะไรอย่างนี้นะ โอเคหัวแม็กก็ใช้ได้ปกติ หลอดตาเสียบ ก็ หัวแม็กก็ดีนะฮะ เปลี่ยนได้เร็ว อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็กระบอกนี้ก็ขอจบรีวิวไปเพียงเท่านี้แล้วกันฮะ เพราะว่า เป็น สามสี่ ตัวแต่งตัวแรกแล้วก็จะเป็น E N C ตัวแรกของผม อ่ะ รอดรอดที่แล้วไม่ทันของจอห์นวิกไม่ทัน รอบนี้เลยต้องเอาให้ได้นะฮะ โอเค ก็จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ช่อง Junior E.G.R. สวัสดีครับ